ไปไปไป สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ ไปดูอาจารย์โอเปิดน้ำ จับปลาครับ ไหลหรือยังน้ำไหลหรือยัง ไม่หวานครับ เปิดอย่างเดียว เพราะว่าจะโละน้ำนี้ออกครับโละน้ำเก่าออก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ มานั่งลบอะไรอยู่ตรงนี้ ได้ปลาไหมล่ะ
เอา
โอ้
ไปเลยน้องไปเลย
พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเนี่ยแค่นี้
โอเคแล้ว
เราจะเอา
จับแล้วจับจับ
อะไรแบบนั้นน่ะ อะไร นี่ยกมืออะไรแบบนั้นน่ะ โอ้ให้สองโป้งเลย โอ้ เดี๋ยว
พอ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 
ดักดีๆเด้อ เดี๋ยวปลาหายหมด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สองชั้น
ฮะ ฟังนุ่นลึกบ่
พอลึกหรอ
รอให้น้ำมันแห้งก่อนให้น้ำมันแห้งก่อน
เอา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 แหตัวนั้นมาไอแหข้างบนน่ะเอามาชิดไอ้ไอ้นี่ไหม
ยังเอายัง
เออเออแหทีไหม เอามาชิดไอ้ตัวนั่นเลย
มีรักสะอาดบ่เนี่ย
หวานปลาเลยบ่ทีนี้ หวานเลยบ่ โอ้โอ้โอ้ เกือบโดน ไม้ เสียงนิ่มมากเลย เดี๋ยวไปหา พาจานโอไปล้างรถก่อน <coughs> หวานเลยบ่ผู้ใหญ่
รอให้น้ำแห้งสักหน่อย
อ๋อ รอน้ำแห้งก่อน กินข้าวยัง เสียงนิ่มมากเลยครับ เออขุดออกเลย เสียงนิ่มนะ เนาะ
เหมือนว่ามันจะอยู่บ้านน้องมีนาเนี่ย
ฮะ
เหมือนว่าเหมือนว่าจะอยู่บ้านน้องมีนา
นี่นะ
ว่าว่าเลย
เดี๋ยวไปเอา ยางรถรองก่อน เจอรถซิ่งจอดครับ รถซิ่งจอดขวางทาง <coughs> เอาเมื่อกี้ดันออกเลยพี่
อ่าเต็ม
เอาเมื่อกี้ดันออกเลย
ไม่บอกเต็มอู้ ใจเย็นครับเย็นบอกว่าสั่งสั่งดันออกเลยครับ อันนี้ที่ยังระเบิดนะครับตรงก็หมดนะ
ทำสีใหม่ป่ะป๊า หมดเท่าไหร่
อันนี้ไม่รู้ว่าลูกเอาไปทำหมดหรือเปล่าคือทำประกันให้ประกันเขาทำต่อ
อ๋อ <coughs>
มาเราค่าสี
ป้าช่วยเอายางนี่รองให้ผมหน่อย
ทำยังไง
รองฝั่งนู้น ตรงนี้ อย่าให้ล้อมันเหยียบลาดยางฮะ
ขอไม่ให้เกียรติลาดยาง
เอาตัวนู้นมาอีกเส้นหนึ่งนะ วางไว้นี่ ใส่มาข้างหน้าเอง เออมาเลย เอ๊ะเอาตัวนั้นมารองนี่ โอ้โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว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  ไป กันลาดยางแตก เดี๋ยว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  กดแล้ววะ โอ้แรงแท้วะ พูดพูดอีกอันพูด
เพื่อนหมดแล้ว มาทำนี้
ฮะ โอ้แรงแท้วะ โอ้ แน่นอนแท้
อ้าวจาน
ว้าย <coughs> นี่เอาไว้ตรงนี้แหละ เสียงนิ่มมากเลยครับ
ขายเรียบร้อยแล้ว
ไหน
เนี่ย
ถ่ายแล้ว
โอ้โหมาไวมากครับ
ชายใหญ่เอาแล้ว
ชายใหญ่เอาแล้ว
ครับ
โอ้โห ยอดมากครับ
ไปส่งวันนี้แหละ
ยอดมากเลย ครับ
เอาไปขึ้นรถเกี่ยว
เท่าเดียวนะตอนนี้
พอเดียวครับ
เดียวก็สบาย
วิ่งเป็นร้อยเนี่ย
สภาพดีนะ
ครับ
บอกตือบอกให้
เปิดแล้ว
ฮะ
นู่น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  นู่น เมื่อวะ ที่เราเกลียวเนาะ
สภาพสวยครับ จะเอาไปส่งอู่ชายใหญ่
ไปทางไหนกันวันนี้
อ๋อยังไม่รู้ว่าไปทางไหนเลยฝนตกขนาด
ไม่มีที่ไปแล้ว
สายสิบสองเลย
ไปที่สอง
เขาวิ่งอยู่
ไปอ่าใช้
บอยอ่ะ
อ่าเขาวิ่งอยู่
เอา